น้องเลอา ลูกสาวไอซ์อภิษฎา อายุ 8 เดือนแล้ว สาวน้อยลูกครึ่ง น่ารักมากสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวไอซ์อภิษฎาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอย่างแฮปปี้เลยทีเดียวค่ะ ที่ตอนนี้ไอซ์อยู่ที่ประเทศอิตาลีกับสามีและลูกสาวน้องเลอา โดยไอซ์มักจะออกมาแจกความน่ารักสดใสคู่กับลูกสาวอยู่เสมอสำหรับสาวน้อยเลอานั้นบอกเลยว่าสวยน่ารักตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ สาวน้อยลูกครึ่ง ผิวขาวตาโต จมูกโด่ง ใครเห็นก็ตกหลุมรักไปตามๆกัน ล่าสุดไอซ์ก็ได้เผยภาพลูกสาวที่มีอายุครบ 8 เดือนแล้ว โดยไอซ์โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า 8 months of love laughter and pure joy #ดีดิกโตไวมากเลยลูก เผลอแป๊บเดียวก็อายุครบ 8 เดือนแล้ว หน้าตาน่ารักราวกับตุ๊กตาเลย แถมสาวน้อยยังได้ความสวยน่ารักมาจากคุณแม่แบบเต็มๆเลย ลูกไม้หล่นใต้ต้นของจริงเลยค่ะ แม่สวยยังไง ลูกก็สวยน่ารักอย่างนั้นเลย